บอกว่าตรงไปจะมีร้าน ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับข้าวเหนียวมะม่วงที่อยู่ริมคลองแล้วก็สามารถนั่งชมรถเอ่อนั่งชมนี้ได้นั่งชม รถไฟวิ่งไปวิ่งมาได้นะอยู่ใกล้กับ สถานีที่หยุดรถจอมทอง นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เขานั่งรถมาเขาไป ร้านข้าวเหนียวกันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่ว่าไปถึงคนแบบเยอะมากนะ นี่ เดินเข้าไปตรงนี้ ถูกหรือเปล่าเนาะ ถูกสิต้องถูก อุ้ยรถจอดเยอะเลยอ่ะ โอ้ใช่แน่เลยเนี่ยเขามาเขามาร้านอันนี้กันแน่เลย บรรยากาศดีเนาะชุ่ม ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ เย็นสบายน้องแมวอุ้ยแมวเยอะมากแมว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  แมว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  แมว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  <laughs> อุ้ยแมว สวยด้วยอ่ะ อืม แมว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  อุ้ย แมวแมว อ๋อน้องแมวเยอะแต่ว่าน้องไม่ค่อยชินกับคนเนาะแมวแมวแมว ไม่น้องไม่ชินอ่ะ เยอะมากเลยอ่ะ แมว <laughs> อุ้ยแมวเยอะมาก แมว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  ไปเดินเข้าไป เออเดินตรงไปสุดนู่นเลย เดินยาวๆไป เราเดินเข้าไปด้านใน โอ้ย มาทะลุนี่แล้วนี่รถไฟ อุ้ยจอมทอง อุ้ย นะน่าจะอยู่ทางโน้นโน่นโน่นโน่นร้านจอมทอง ฮะ
ตรงนี้ เนี่ยมันมุ่งไปทางเนี้ย
เอออ๋อนี่ โอ้ยบรรยากาศแบบ <laughs> แล้วก็ลัดมา ใช่ อืม โอ้นี่ไงเขาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้ นี่ไงบันได เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน
มาเดินผ่านฉันเด้อ กลัว
โอ้ จอมทองอันนี้วัดวัดราชโอรสนะครับ ทุกคน อ๋อ เนี่ยอุ้ยมีคนมาอุ้ยมีคนเยอะด้วยนะ ราชโอรส จอมทอง นี่อุ้ยมีคนนั่งเยอะอยู่นั่นน่ะ น่าจะมีที่นั่งไปไปเดี๋ยวเต็ม <laughs> เดี๋ยวเต็มเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันแล้วค่อยขึ้นมา อีกรอบหนึ่ง นี่อันนี้คือที่จอดรถที่หยุดรถจอมทองเนาะ เราจะมารอกันตรงนี้ ระวังมืนนะระวังมืน อุ้ยอุ้ย อุ้ยทุกคนอุ้ย นี่มันต้องเดินเดินเดินลงมาฝั่งนี้แล้วก็เดินไปร้าน นี่เลย เป๋ ถึงแล้ว นี่เลย นี่เนี่ยมีอเมริกาโน่เลย
เอาแดงโซดาไม่หวาน หวานน้อยหวานน้อย
อะไรดี
มัน
เฮ้ยมาแล้ว มีที่กัน เขียนชื่อเมนูจำนวน
สั่งแล้วจำนวน
อืมอย่างละหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งจานเหรอ
ใช่หนึ่ง ร้อยจาน
ไม่ใช่
เฮ้ยเขาทำไมแล้วเนี่ย นี่ เอาจัดไป กินน้ำอะไรปะ ไปเดี๋ยวเขาไปสั่งแล้วกัน นั่งไหนอะมันมีที่นั่งอยู่แล้ว นี่นะครับทุกคนเรามาถึงแล้ว นี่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 ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วงชุดละแปดสิบข้าวเหนียวอกล่องแปดสิบ ข้าวเหนียวทุเรียนมีแบบ ข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวปลาแห้ง เนี่ยทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ นี่เลยแบบใต้ต้นไม้ ร้านน่ารักมากเลย ร้านกาแฟ ห้าสิบบาท
แรงกว่า
เลยนะมันก็จะสวนกันอยู่ดี
อันนี้แบบช้าๆบ้า
ว่าแล้วก็ ก็เนี่ยทุกคนถ้าใครจะมาเนี่ยก็ <laughs> อย่ามาเหมือนเราเนาะ <laughs> นั่งรถมาถ้าถ้ามาลงก็คือลงวุฒากาศวุฒากาศเสร็จปุ๊บนั่งรถเอ่อ นั่งรถเมล์หรือว่ารถกระป๋อเล็กสีเขียวนะครับมาลงที่วัดนางนอนก็ได้แล้วก็หลังจากนั้นก็พอมาถึงปุ๊บก็เดินเดินมาจากวัดนางนอนหน่อยเดียวตึ๊ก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 มาก็จะมาถึงเนี่ย ก็จะมีร้านกาแฟ เขาจะมีเป็นร้านกาแฟนะฮะห้าสิบบาทเมนูเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทนะถึงห้าสิบบาทแล้วก็มีแบบข้าวเหนียวมะม่วงด้านในนู้นก็จะมีรู้สึกก็จะมีร้านค้าเดี๋ยวเราค่อยเดินไปอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราสั่งเป็นแบบว่าน้ำน้ำแล้วก็เอ่อข้าวเหนียวมะม่วงเดี๋ยวเรามานั่งเล่น นั่ง
ไม่ลงสบาย อ่า
นี่เรา ได้มาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นลาเต้เย็นห้าสิบบาท นี่ นี่ อุ๊ย
อืม
ไม่ทันน้องไปแล้วนุ่นอุ้ยน้องว่ายว่ายไวมากเลยเนาะ
ใช่ มันมีสี่ขาไง
แบบ อื้อหือ ไว้ท่าฟรีสไตล์ เรือไม่เห็นมาเลย
แสดงว่าแถวนี้ต้องเจอบ่อย
อืม แสดงว่าอุดมสมบูรณ์ เรือมาแล้วขอบคุณครับ วิเรือมาด้วยแล้วก็ข้าวเหนียวก็มาด้วย <laughs> นี่ข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้วทุกคนเรือก็มาแล้ว อ่า นั่งเรือแบบชิลมากเลย หนึ่งคนท้วนอุ้ยเนี่ยน่ากินข้าวเหนียวมะม่วงไงครับแล้วก็เดี๋ยวนี่ <laughs> เดี๋ยวสิโอ้โหด่วนมากเลยอ่ะอุ้ยเรือมาอีกรอบเดี๋ยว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  อุ้ยเรือมาอีกแล้ว ว้าว แหม อยากขึ้นมานะนะอยากขึ้นมานะนะ
ๆนั่งไหม ลงแล้วนะ
ลากไปเลยโอ้โห คือเป็นปะเนี่ยเขาต้องลาดหาเขาต้องลาดหันฝั่งมือนู้นผ่านทางกล้องดิ
อะไร
เอามาปิด <laughs> เป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้ปะ เออมันต้องเป็นอย่างนี้พรีเซนเตอร์ก็ต้องลาดอย่างนี้ เออ จบปึ้ง
หล่นมาก
เย้ ได้กินแล้วเลย
ข้าวเหนียวมา
มาอย่างไกล มาอย่างไกล
โอ้ช้อนยาวมาก
ลองมีอันนี้มีข้าวเหนียว
มะม่วงนิ่มมาก
ข้าวเหนียวสังขยา อืม
อืมหล่นนะ
มะม่วง อ่า ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินย้อนกลับอ๋ออ๋อลงตรงนี้อ๋อลงตรงนี้ได้จริงๆลงตรงนี้ก็ได้ ขึ้นตรงนี้ก็ได้ นี่เดี๋ยวเราจะพากลับอันนี้คือจะเป็นแบบจุดที่เรามากิน ข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ หลังจากที่กินเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินไปไหว้พระกันต่อนี่เขาบอกว่าระวังรถไฟแต่ว่ารถไฟยังไม่มา จอมทอง ที่ หยุดรถจอมทอง ไปเดี๋ยวเดิน เดินตะล็อกตอกแตกไปทางนี้ นกอาจจะกินปลาที่มันตายแล้วไง น้อง น้องตัว มีนกด้วยอู้ วิถ้ารถไฟมาตรงนี้เราก็อยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหม ไฟก็จะวิ่งตรงนั้นแล้วก็อยู่ตรงข้าง นี่เรือ เรือตัวนี้สามารถไปวัด วัดอันนี้ได้นะวัดปากน้ำ แต่ว่าแถวนี้จะเป็นเรือเหมาเฮ้ยมีมีนกขายาวตรงนั้นด้วย นกกระย่างขายาว เดี๋ยวดูดูเรือกัน อันนี้คือเรือเช่า เรือเช่าเหมาลำ ไปเลย go go เอาไปอีกเร็วอีกเอ้าไปไป <laughs> ไปแล้ว อันนี้คือ บรรยากาศนะฮะ โอ้
หาดเรา
ใช่
อ๋อที่เขาเห็นขี่ฝั่งวัดปากน้ำปะ
ใช่อันนี้คือมีเขาไปได้หมดเนี่ยเป็นเหมาลำ เหมาลำวะ <laughs> เหมือนเหมือนเครื่องบินจ้ะ เช่าเช่าเหมาลำ อุ้ย เนี่ยรถไฟเขาจะมาตอนกี่โมง
จะรอเหรอ
ก็ไปดูตรงนู้นก็ได้ปะ แต่มันจะสวยเหมือนตอนที่อยู่บนสะพานไหม มันน่าจะน่าจะเริ่มมา เขาน่าจะมาตอนบ่ายสองอะคิดว่า นี่ นี่ร้านที่ตัวนี้ ตรงนู้นวัดนางนอนวัดนางนอนแล้วก็เดินมาร้านเดี๋ยวเราจะไปวัดราชโอรสแล้วก็ไปวัดหนัง อีกสองวัดก็จะกลับ อุ้ย อันนี้ดอกพวงชมพูปะ ใช่เนี่ยต้นนี่ไงต้นพวงชมพูแต่ว่าดอกยังไม่ออกถ้าดอกออกเยอะๆสวยมากวิเราไป เราไปดูทางนู้นได้ไหม จอมทอง